สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน Joy Kinderjoy และรายการ Movie Recap รายการที่จะพาเพื่อนๆ มาพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ที่น่าสนใจ วันนี้จะเป็นเรื่องไหนไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ นี่เป็นการทำพอดแคสต์ครั้งแรกนะคะ episode แรกเนี่ย ถ้าเราจะเปิดตัวได้หนังหรือซีรีส์อะไรสักเรื่องเนี่ย ก็ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่หน่อย ซึ่งเรื่องที่เลือกมาเนี่ย วันนี้จะเป็นซีรีส์นะคะ แล้วก็ได้รับการโหวตจาก Instagram ส่วนตัวมากที่สุดด้วยว่า เฮ้ย เอาเรื่องนี้แหละ ดี จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ ถ้าพูดถึงซีรีส์ที่ฟอร์มยักษ์เป็นนิยายแฟนตาซี สุดยิ่งใหญ่ในทศวรรษนี้ มีอยู่เรื่องเดียวค่ะ นั่นก็คือเรื่องได้ยินเสียง intro แบบนี้เป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่อง Game of Thrones ค่ะ โอ้โห แค่พูดชื่อเรื่องขึ้นมาเนี่ย เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อ Game of Thrones มากันบ้างแล้ว คือต่อให้ไม่เคยดูเนี่ย ยังไงชื่อเนี่ยต้องผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแหละ เพราะว่ามันดังมากจริงๆ ยิ่งรู้สึก 3 ปีที่แล้วบางที่ AIS Play เนี่ยเขาเอาเข้ามา แล้วจับดารานักแสดงมาพากย์เสียงคนดังๆหลายคนทั้งมาริโอ เมาเลอร์บีน้ำทิพย์อะไรเงี้ยมาพากย์เสียง ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้ผลตอบรับดีมาก เรตติ้งของ Game of Thrones เนี่ยพุ่งขึ้นอย่างสูงมาตลอดจากซีซั่น1 ซีซั่น2 จนซีซั่นสุดท้ายเป็นซีซั่น8เนี่ยก็มีคนดูเยอะมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ งบประมาณในการสร้างซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเยอะมาก มันถึงทำให้เอฟเฟกต์ในซีรีส์เรื่องนี้รับรองว่าไม่เป็นสองรองใคร ต่อตอนเนี่ยรู้สึกถ้าจำไม่ผิดจากที่เคยอ่านมาเนี่ยประมาณ 10 ล้านดอลลาร์ต่อตอน แสดงว่าซีซั่นหนึ่งอ่ะมันจะมีประมาณ 10 ตอน ก็คือ 100 ล้าน มันเยอะมากนะคะ ประมาณหนังฟอร์มยักษ์ค่ายมาเวลเรื่องนึงเลยอ่ะ มากกว่าด้วยซ้ำนะคะในบางเรื่อง แล้วถ้าเราจะพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ก็ต้องเล่าประวัติกันสักนิดนึง มันมีมานานแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เรื่องนี้มันทำมาจากหนังสือ มันมีหนังสือมาก่อน และไอ้หนังสือเนี่ยมันเป็นหนังสือชุด เป็นนิยาย 7 เล่มจบ ซึ่งหนังสือชุดว่า A Song of Ice and Fire แล้วไอ้เรื่องเนี้ยซีรีส์ Game of Thrones เนี่ยมันเอามาจากชื่อหนังสือเล่มแรกของนิยายชุดนี้ ปัจจุบันเนี้ยอย่างที่บอกมันมี 7 เล่มถูกไหม มันก็ยังเขียนไม่จบนะคะ คนเขียนคือจอร์จ อาร์ อาร์ มาร์ตินเขายังเขียนไม่จบ ปัจจุบันนี้น่าจะเขียนเล่มที่ 6 อยู่ แล้วรู้สึกว่ายังไม่จบ เพราะว่ามันเขียนมานานมาก เล่มที่ 6 เนี่ยเขียนมา 2-3 ปีแล้วก็ยังไม่จบสักทีนึง ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าลุงจอร์จเนี่ยจะเขียนนิยายชุดนี้จบเมื่อไหร่นะคะ เรื่องซีรีส์ Game of Thrones เนี่ยถูกแปลไปแล้วกว่า 50 ภาษา เยอะมากนะคะ คือโอ้โหมันต้อง ดังมากอะอย่างถ้าเราไปเทียบกับนิยายที่ใกล้ๆเคียงกันอย่าง The Lord of the Ring อย่างเงี้ย แปลไป ถ้าอัปเดตล่าสุดประมาณ 38 ภาษาค่ะ GameofThrones เยอะกว่าอีกนะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมเริ่มน่าสนใจแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะมาเล่าเรื่อง Game of Thrones เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่มันยากที่สุดอะไม่ใช่ว่าจะกลัวคนฟังไม่สนุกนะ คือด้วยธรรมชาติของเรื่องราวอะ มันทำให้สนุกง่ายอยู่แล้วอะถ้าเราพูดถึงซีรีส์ชิงบัลลังก์อย่างเงี้ย อะมันจะมีอะไรบ้าง มีการสู้รบ ต่อสู้ เกมการเมือง เนี่ย อันนี้มีแน่นอน ซึ่งแค่เนี้ยมันก็ดูจะสนุกได้แล้วอะ อีกอย่างมันมีผีดิบด้วย มีผีดิบ มีมังกรอีก มันแฟนตาซีมากแล้วก็เข้มข้นมาก มันแฟนตาซีแต่ในอีกด้านหนึ่งอะมันก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเมือง หักเหลี่ยมเฉือนคมอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็ดูจริงมากๆ มันเหมือนเราได้อ่านประวัติศาสตร์จริงๆที่ สนุกมากขึ้นเพราะมีความแฟนตาซีมีมังกร เผาเมืองให้เราได้เห็นกัน ต้องบอกว่า สิ่งที่ยากที่สุดไม่ได้กลัวคนไม่สนุกค่ะ แต่กลัว ทุกคนน่ะงงตัวละครว่าอะไรวะคนนู้นเป็นญาติกับใครคนนี้รักใครเอาแล้วคนนั้นมาจากไหนอยู่ครอบครัวไหนตระกูลไหนครองเมืองอะไร คือต้องบอกว่ามันเยอะจริงๆนะคะ เพราะว่า ตัวซีรีส์ Game of Thrones เนี่ย ถ้าอย่างเราพูดถึงตัวละคร ที่พอจะมีบทอยู่บ้างมีบทพูดเนี่ย ก็เยอะมากๆประมาณ 40-50 คนเลย อันนี้คือไม่ใช่ว่าตัวละครนับตัวประกอบแบบยืนเฉยๆนะ คือมีบทพูดนะ 40-50 คนเลยจริงๆอะแต่ถ้าเราดูอะเราจะจำได้เลยเว้ย เพราะว่าแต่ตัวละครนะมัน มีความ ชัดเจนใน character ของมันสูงมาก แค่แต่ละบ้านอย่างเงี้ย อะอย่างถ้าในแฮร์รี่พอตเตอร์มี4บ้านใช่ไหม Game of Thrones เนี่ย ถ้าสมมุติว่าจะแบ่งเป็นบ้านจริงๆอะมีเป็น10บ้านเลย แต่มีบ้านหลักๆอยู่แค่ประมาณ4บ้านอย่างเงี้ย คือนั่นแหละคือสิ่งที่ยากที่สุด คือกลัวคนงง เพราะว่าตัวละครมันเยอะ ก็เลยโอเค ถ้าจะทำให้งงจะ ทำยังไงดีให้ทุกคน เข้าใจได้เป็นพื้นฐาน ก็เลยคิดว่าเรามาเล่าปูพื้นฐานกันก่อนว่าไอ้จักรวาล Game of Thrones เนี่ยมันเป็นยังไง มันเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก่อนที่จะมาเปิดใน episode 1 ซีซั่น1ของตัวซีรีส์เนี่ย มันเกิดอะไรกันขึ้น ไม่งั้นโอ้โห ถ้าเปิดมาเนี่ย ถ้าไม่ดูไปสัก 3-4 ตอนเนี่ย งงนะคะ อย่างจอยเนี่ยดูตอนแรกก็ต้องดูไป 3-4 ตอนถึงพอจะคิดว่า โอ้มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นวะ แล้วก็ไปย้อนดูใหม่ว่า อ๋อ ถึงจะโอเค เพราะฉะนั้น จอยคิดไปแล้วแหละว่าถ้าเกิดรู้เรื่องประมาณเนี้ย แล้วไปดูต่อเข้าใจแน่นอน หรือถ้าใครไม่อยากดูอยากฟังไปเรื่อยก็ติดตามกันได้เลยในช่อง Movie Recap นี้ งั้นเดี๋ยวเราไปฟัง เรื่องย่อของ Game of Thrones นี้กันเลยค่ะ ค่ะ เรื่องของ Game of Thrones เนี่ย ก่อนจะไปเรื่องย่อเนี่ย ก็ต้องขอนิดนึงมาเล่า เขาเรียกอะไร ภูมิศาสตร์ มันสำคัญนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกมันมีเมือง มันเป็นหัวเมือง เป็นอาณาจักรเนี่ย ถ้าเรารู้ว่า อ๋อ สภาพประเทศมันเป็นยังไง แล้วไอ้แต่ละเมืองเนี่ย ใครคุม เกิดเรื่องที่ไหน คนนี้ หนีไปเมืองอะไรอย่างเงี้ย มันมีผลสำคัญมากนะคะ ถ้าเกิด เราไม่รู้เนี่ย รับรองงงแน่นอน <laughs> EP นี้ก็เลยโอเค จะมาเล่าให้ฟังก่อน Game of Thrones เนี่ย มันเป็น เรื่องที่เกิดขึ้นในทวีปทวีปหนึ่ง ชื่อว่า ทวีปเวสเทอรอส ทวีปเวสเทอรอสเนี่ยเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ เป็นแนวตั้ง มีศูนย์กลางอยู่ที่เมือง King's Landing นะคะ แล้วก็ 7 อาณาจักรเนี่ยก็จะมีแบ่งกัน ปกครองไปตามหัวเมืองต่างๆ โดยจะมีตระกูลที่คอยปกครองอยู่ประมาณ 8-9 ตระกูล แต่ก็ ถ้าถามว่าตระกูลที่มีบทบาทมากๆเนี่ยคงจะมีอยู่แค่ 4 ตระกูลอย่างที่เคยบอกไปในตอนต้น 4 ตระกูลนี้มีอะไรบ้างแล้วก็มาฟังกันได้เลย 1นะคะคือตระกูลทาร์แกเรียน ตระกูลทาร์แกเรียนเนี่ยมีสัญลักษณ์เป็นมังกร ลักษณะเด่นของตระกูลเนี้ยก็จะ เขาเรียกอะไรอะ ชอบเลือดบริสุทธิ์อะคือเขาสามารถแต่งงานกันในครอบครัวตัวเองได้ อย่างพี่ชายแต่งงานกับน้องสาว มีลูกออกมา แล้วก็ลูกก็แต่งงานกันมีลูกกันออกมาอย่างนี้ ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยในครอบครัวนี้ โอเคแหละ ถ้าสมมุติว่าตระกูลอื่นมองเข้าไปก็อาจจะรู้สึกแปลกแหละ แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับตระกูลเนี้ย เนื่องจากมันมีมานานอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่า เออ มันก็เป็นธรรมดาของตระกูลนี้แหละวะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันไปเกิดกับตระกูลอื่น อย่างไปเกิดขึ้นกับตระกูลสตาร์กอย่างเงี้ย แล้วแบบพี่น้องสตาร์กอะ ได้กันเองอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นเรื่องนะคะ เป็นเรื่อง แบบร้ายแรงเลยอะมันไม่โอเคคน เขาไม่ยอมรับนะคะ อย่าตระกูลที่2พูดไปแล้วตระกูลสตาร์กสัญลักษณ์เป็นหมาป่า ตระกูลเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตระกูลพระเอก คิดว่าถ้าเกิดในเรื่องในตระกูลนี้อาจจะ ดีสุดนะ เป็นไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมอะ แล้วก็ นะด้วยความที่เรื่องมันเป็นเกี่ยวกับการเมืองด้วยนะ ไอตระกูลที่เถงตรงมากที่สุดดีมากที่สุดเนี่ยมักจะเลือดตกยางออกเยอะที่สุดเช่นกัน <laughs> ตระกูลที่3ก็คือตระกูลแลนนิสเตอร์สัญลักษณ์เป็นสิงโตอ่ะเมื่อกี้ตระกูลพระเอกอันนี้เหมือนตระกูลตัวโกงตระกูลนี้ต้องบอกว่าฉลาดมากฉลาดเป็นกรดเลยทีเดียว มี ผู้มีอิทธิพลในตระกูลเนี่ยเยอะเดี๋ยวเรา ถ้าเริ่มคุยกันถึง episode 1 episode 2เนี่ยเดี๋ยวเรา น่าจะได้รู้จักตัวละครเกี่ยวกับแลนนิสเตอร์เนี่ยเยอะเลยหลายคน ตระกูลที่ 4 ตระกูลที่สำคัญอีกตระกูลหนึ่งก็คือตระกูลบาราเทียน และไอ้เรื่องราวต่างๆเนี่ย มันก็เริ่มที่ตระกูลนี้แหละอะตระกูลบาราเทียนนี่มีสัญลักษณ์เป็นกวางนะคะ ที่บอกว่ามันเริ่มด้วยตระกูลนี้ก็เพราะว่า มีคนหนึ่งในตระกูลบาราเทียนก็คือโรเบิร์ตบาราเทียนเนี่ย เขาได้ทำการก่อกบฏกับเพื่อนของเขาก็คือเนดสตาร์ก ก่อกบฏโค่นล้มบัลลังก์ของ king องค์ก่อนก็คือ King แอริสที่2ซึ่งอยู่ในตระกูลทาร์แกเรียน เหตุผลที่ต้องก่อกบฏแล้วยึดอำนาจจาก king เนี่ยเพราะว่า King แอริสเนี่ยเป็นคนที่ปกครองด้วยความกลัว คือฆ่าแบบไม่รู้อิโหน่อิเหน่ก็ฆ่าแบบไม่พอใจอะไรก็ฆ่าอย่างเงี้ยจนได้รับฉายาว่า Mad King นะคะ ทีนี้พอก่อกบฏ Mad King ก็โดนฆ่า แต่คนที่ฆ่า Mad King อ่ะ คืออัศวินข้างกายของ Mad King เอง มีชื่อว่าเจมี่แลนนิสเตอร์ ซึ่งมีฐานะเป็น Kingsguard คืออัศวินประจำตัว แล้วแทง พระองค์ด้วยตัวเอง พอแทงเจมี่ก็ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ แล้วก็รอว่าใครจะเข้ามา สักพักเนดสตาร์กก็เข้ามา แล้วก็เห็นเจมี่นั่งอยู่แบบนั้น แล้วก็ที่พื้นเป็นกองเลือดของคิงแอริส สตาร์กเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะมาฆ่า Mad King ก็จริง แต่เขาเห็นเจมี่ทำอย่างนั้นเนี่ยเขารู้สึก ไม่โอเคกับเจมี่ เพราะว่าอย่างที่บอกเจมี่เนี่ยเป็น Kingsguard Kingsguard หน้าที่ของ Kingsguard คือดูแลพระราชาจนถึงวินาทีสุดท้าย และพอเนดสตาร์กซึ่งอย่างที่บอกสตาร์กเป็นคนที่ เห็นตรงเป็นคนดีมากอะ่ะ เห็นอย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยคนแบบเจมี่ไม่โอเคว่ะ ไม่ซื้อไม่ซื้อ ทีนี้พอ Mad King ตายไปแล้ว Mad King มีลูกอยู่3คน คนแรกลูกชายคนโตถูกฆ่าตายเหลือแต่เด็ก baby 2คนก็ถูกส่งไปยังทวีปอีก ทวีปหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าเอสซอส เอสซอสเนี่ยตามหลักลักษณะภูมิศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ได้หลากหลายเท่าทวีปเวสเทอรอส แต่ลักษณะ ที่เป็นจุดเด่นของทวีปนี้เลยก็คือ เขามีการค้าขายที่ อูฟูมาก มีธนาคารซึ่งเป็นธนาคารเหมือน World Bank ในโลก Game of Thrones เนี่ยชื่อว่า Iron Bank คือถ้า ผู้ปกครองเมืองไหนอยากจะใช้เงินเยอะๆ อยากจะทำสงครามหรืออะไรเนี่ย ก็ต้องมากู้ที่ เจ้า Iron Bank นี่แหละ นะคะ โอเค เราพอจะเห็นภาพของซีรีส์แล้วนะว่ามันจะเล่ายังไงเกี่ยวกับอะไร เมืองฝั่งซ้าย ทวีปเวสเทอรอส คิงโรเบิร์ตบราเทียนปราบดาภิเษกได้นั่งบัลลังก์ Iron Throne เนดสตาร์กได้ไปครองในแดนเหนือที่ชื่อว่าวินเทอร์เฟลซึ่งเป็นบ้านเกิดของสตาร์กแล้วก็ค่อนข้างจะมีอาณาเขตที่กว้างมาก ทางขวามือทวีปเอสซอส มีเด็กสองคนที่เติบใหญ่ขึ้นมาก็คือไวเรริสพี่ชายคนโต แล้วก็เดเนริสน้องสาวคนเล็ก ทั้งคู่เนี่ยได้เติบโตมาแล้วก็พยายามที่จะ หา พันธมิตร หาคนที่จะไปแย่งชิงบัลลังก์เหล็ก ที่เคยเป็นของพ่อเขาคืน โอเคไหมพอจะเห็นภาพแล้วนะว่าโอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาพูดสิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์กัน ใน EP ต่อๆไป วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากพูดคุยเพิ่มเติมก็ไปได้ที่ Instagram ที่แปะไว้หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ วันนี้ Joy Kinderjoy ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ